สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วก็อากาศช่วงนี้เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับวันนี้พามาทำน้ำอุ่นอาบนะครับสำหรับบางท่านที่อาบน้ำยากนะครับในช่วงที่หน้าหนาวนะคนเฒ่าคนแก่นะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้โซล่าเซลล์อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นใช้ปั๊ม submerse ขนาดหนึ่งแรงสามแผงต่ออนุกรมกันอยู่วันนี้จะพามาดูการทำน้ำอุ่นจากแผงโซล่าเซลล์นะครับทำยังไงไปดูกันครับอ่าโอเคตัวนี้ถังน้ำสี่สิบลิตรนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับผมทำไว้ปีที่แล้วนะครับทำไว้อาบปีที่แล้วก็อาบอาบเสร็จเราก็เก็บไว้นะฮะตัวนี้เป็น คอยล์ร้อนหรือว่าตัวทำความร้อนสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ผมสั่งมานะครับราคาหลักร้อยนะฮะตัวนี้เป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะฮะ เราเจาะตรงนี้ เจาะแล้วก็เสียบแท่งเหล็กออกตัวนี้จะเป็นซีลน้ำอยู่แล้วนะครับซีลน้ำแล้วก็เสียบไว้นะครับฝั่งนี้ จะเป็น ขั้วต่อนะครับเราต่อแผงโซล่าเซลล์เนี่ยใช้สอง ถึงสามแผงอนุกรมกันนะครับใช้แค่นี้พอนะครับเนื่องจากที่ใช้มาก็คือประมาณนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เห็นว่ามันขึ้นราเพราะผมเก็บไว้ผมใช้เฉพาะช่วงหน้าหนาวนะฮะตัวนี้เข้าหางปลาจะเป็นน็อตนะครับหมุนนะครับบวกลบต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับเพราะว่าการใช้งานแบบนี้เรามาอนุกรมกันเราอนุกรมแผงมาแล้วเสียบเข้าตรงนี้เวลาไฟไป เจอกันมันก็จะส่งถ่ายความร้อนมาที่เหล็กตัวนี้เหล็กตัวนี้ก็กระจายความร้อนมาที่น้ำนะครับตัวนี้สี่สิบลิตรเนี่ย ตอนที่ผมใช้สี่ร้อยวัตต์สองแผงอนุกรมกันเนี่ย น้ำอุ่นอยู่ได้ถึงสามทุ่มนะฮะ เราไม่ได้ตักไปอาบทั้งสี่สิบลิตรนะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างอุ่นนะครับเอาตัวเนี้ยไปเจือจางกับน้ำในถังในโอ่งเราอีกทีนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือถังน้ำอุ่นแล้วก็เอาไปตัก ไปตักผสมเอากับน้ำเย็นอาบนะครับพอให้แต่มันแบบอุ่นๆนิดๆก็อาบได้แล้วนะครับใครที่อาบน้ำยากๆเนี่ยมาดูกันนะฮะตัวนี้ก็คืองานงานอันนี้ทดสอบให้ดูแต่ผมใช้จริงแหละหัว เอ็ม ซี โฟร์ เพื่อง่ายต่อการต่อ Connect นะฮะ มาดูสายกันหน่อยนะฮะ อันนี้ ผมปั๊มสี่แผงอนุกรมกันอนุกรมกันมาร้อยกว่าโวลต์นะฮะถ้าใครจะทำก็คือระวังจุดนี้หน่อยนะครับให้ห่างมือเด็กครับหรือจะเป็น ครอบ บล็อกพลาสติกอีกทีแล้วเอาสายไว้ข้างในพอจะเข้าใจเนาะบล็อกสี่คูณสี่นะครับน่าจะครอบได้พอดีแล้วก็ยึดไว้นะครับยึดไว้หรือแปะกาวอะไรก็ได้นะครับไม่ให้ตัวเนี้ยโผล่มาเพราะตัวเนี้ยถ้ามีการมาจับโดนตรงเนี้ยนะครับมีปัญหาได้นะครับอาจจะช็อตได้เพราะว่าแรงดันแผงมาเป็นร้อยโวลต์อยู่นะครับตัวนี้ครอบไว้ดีๆถ้าถ้าจะทำตามนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ อ่าอันนี้สายจากแผงนะครับแผงเนี่ยผมต่อพ่วงออกจากชุดปั๊มเลยปั๊ม submerse ผมสี่แผงอนุกรมกันนะครับต่อขนานไม่ต่อขนาน ต่อขนานไม่ร้อนนะฮะต่อขนานไม่ร้อนอ่าเนื่องจากตัวที่เราเอามาใช้น่ะมันเป็นของไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เพราะฉะนั้นต้องการแรงดันนะครับต้องการโวลต์สูงนะฮะสองถึงสามแผงก็พอไม่ต้องใช้เยอะนะครับและอย่างเราผมสลับมาเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเย็นเราทิ้งไว้แบบนี้เลยน้ำก็จะอุ่นไปเรื่อยๆทำความร้อนไปเรื่อยๆนะครับ นะอันนี้สายแผงแผงต่อนะครับไม่อันนี้ไม่ต้องงงนะก็คือเรา ผมเอามาจ้ำต่อนะครับกับสาย วี ซี ที เบอร์สองคูณสองจุดห้าเอ้ย เบอร์สามคูณสามจุดห้าครับแต่ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้นะเราใช้แค่สองเส้นเราก็ต่อแค่สองเส้นวิ่งสายเนี่ยไปที่กระท่อมตรงนั้นกระท่อมตรงนั้นมี control ปั๊มอยู่ไปจ้ำที่ตรงนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูที่นู่นกัน control นะครับ control ตัวนี้ นะฮะแทนแทนปั๊ม submerse ตัวนี้นะครับผมพ่วงกันเอานะครับใช้ปั๊มสองตัวแผงชุดเดียวกันนะครับตามที่เห็นมานะครับสาย ออกจากใช้ไปเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ไปทำน้ำอุ่นเส้นนี้น้ำตาลบวกนะครับสีน้ำเงินลบฉะนั้นเองก็เปิดสวิตช์ปุ๊บไฟจะวิ่งไปที่ถังเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันก่อนอันนี้ชุดแผงโซล่าเซลล์ครับผมนะฮะไม่มีแดดเลยนะครับแต่อากาศเริ่มเย็นแล้วก็เหมือนพายุกำลังจะเข้าอีกนะฮะสี่แผงเนี่ยผมใช้ปั๊มอยู่แหละปั๊มใช้สองตัวสี่แผงอนุกรมกันเป็นร้อยโวลต์เราดึงแผงตัวเนี้ย อ่าเราก็ไปจำที่เบรกเกอร์นะสายไปวิ่งไปที่นู่นอยู่แล้วก็คือเนี่ยครับ จากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้แผงสามร้อยวัตต์นะครับผมแผงสามร้อยวัตต์สี่แผงอนุกรมกัน อ่ะโอเคนะครับเราเติมน้ำแล้วนะฮะก็เกือบเต็มอยู่นะครับเติมให้เต็มก็ได้นะครับแต่ว่ายิ่งเติมเต็มมันก็ทำความอุ่นช้านะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเที่ยง ผมเนี่ย เสียบไว้จนถึงเย็นเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเปิดขึ้นแทงเต็มแล้วนะฮะช่วงนี้ไม่ต้องเติมน้ำลงสระนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำเยอะอยู่นะฮะเราต่อเรียบร้อยนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ เรียบร้อยนะฮะต่อ สายจากแผงเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับชุดนี้ เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยก็วิ่งไปตามอันเนี้ยขึ้นไป control เดี๋ยวไป on เบรกเกอร์กันครับโอเคบวกลบถูกต้องฝั่งนี้ on เบรกเกอร์เลยนะครับอืมเรียบร้อยนะฮะ ไฟก็จะวิ่งไปที่ถังน้ำแล้ว อ่าตอนนี้ก็เวลาเวลาน้ำเดือดเนี่ยมันจะมีฟองอากาศขึ้นเดี๋ยวรอดูสักพักสักครึ่งชั่วโมงครับมันก็จะเริ่มอุ่นนะฮะอ่าเคสแบบนี้เราใช้อาบได้เฉพาะช่วงเย็นนะครับเพราะว่าถ้าอาบตอนเช้าเจ็ดโมง แปดโมงยังไม่มีแดดแดดยังไม่พอที่จะทำน้ำอุ่นได้นะครับเพราะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าทำเคสนี้ก็คือสำหรับ ช่วงเย็นเท่านั้นแต่ว่า มันจะอุ่นได้ถึง สองสาม ทุ่มเลยนะครับในในถังพลาสติกตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอน ความอุ่นมันตอนน้ำมันอุ่นอีกทีนะครับโอเคนะครับวันนี้ไม่มีแดดเลยแล้วก็ลมหนาวนะครับอากาศแห้งมากนะฮะดูอุณหภูมิหน่อย นะครับตัวนี้อุณหภูมิประมาณนี้นะ สองตัวบนนะฮะ in out เนี่ยตัวนี้นะฮะยี่สิบหก องศานะครับแล้วก็ตัวเนี่ยเหล็ก นะฮะวัดอุณหภูมิเปิดฝานะครับแดดไม่ค่อยมีจะทำอุ่นได้ขนาดไหนนะฮะมาดูกัน อ่ะ อันนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ นะเดี๋ยวผมจุ่มไป จุ่มข้างบนพอ อ่าขึ้นมาละอ่าตัวนี้ฮะ รอสักพักหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรา จุ่มแล้วก็วางไว้ตรงนี้ นี่ครับ สามสิบสี่องศา สามสิบสี่จุดแปด นะครับมันยังขึ้นได้อีกนะรอสักครู่นึง หรือว่าประมาณนี้ สามสิบเจ็ดครับอืม อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะจุ่ม อ่าปิดฝาไว้อย่างนี้แหละฮะไม่มีปัญหาครับตัวนี้ จุ่มในนั้นได้ครับ มาดูกัน อืมเห็นไหม นะครับอุณหภูมิขึ้นมาแล้วแล้วก็น้ำเนี่ย ก็อุ่นนะครับก็อุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยอุณหภูมิ ข้างนอกนะครับแล้วก็อุณหภูมิในน้ำเนี่ยตอนนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะ โอเคนะฮะสามสิบเจ็ดองศาครับพี่ อืมโอเคครับผมนะครับใครที่ใช้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์อยู่นะครับปั๊ม submerse หนึ่งแรงอย่างเช่นต่ออนุกรมกันอยู่นะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ เปิดน้ำขึ้นถังแล้วไม่ค่อยได้ใช้ปั๊มปิดไว้เนี่ยลองทำวิธีนี้ดูถ้าใครที่ต้องการน้ำอุ่นในช่วงเย็นอาบนะฮะเอาแผงโซล่าเซลล์มานะครับมันก็ทำความอุ่นตามแดดนะครับผมเนี่ยผมน้ำเต็มเสร็จนะน้ำเต็มถังข้างบนเสร็จผมก็สลับมาใช้น้ำอุ่นได้นะครับน้ำตัวนี้ก็คือเราตักไปผสมน้ำอาบอีกทีนะครับคือให้มันให้มันอาบได้ให้น้ำไม่เย็นนะครับเวลาเวลาอากาศหนาวมากๆนะครับน้ำไม่ค่อยเปิดนะครับแต่น้ำก็ยังอุ่นนะฮะช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงกว่านะครับก็ยังมีเวลาทำความอุ่นไปอีกเรื่อยๆก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับตอนเย็นก็มาตักไปอาบนะครับถ้าแดดดีนะครับช่วงวันไหนแดดดีน้ำก็จะ อุ่นมากกว่านี้นะครับผมเคยทดสอบช่วงปีที่แล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ตลอดนะครับผมเอามาใช้แค่ช่วงหน้าหนาวนะครับใครที่จะเอาถังใหญ่กว่านี้ก็ตัวเนี้ยตัวนี้ถังสี่สิบลิตรถ้าใช้ถังหนึ่งร้อยลิตรก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องได้ช่วงที่แดดดีๆหน่อยนะครับสัก ห้าสิบหกสิบ ลิตรก็พอแล้วครับผมตักอาบได้สักสองคนประมาณนั้นขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ